อ๋อเพิ่งปัดเรือพอศพแม่กูตัดสินใจเรางามปีงามน้องกันเรายกศพในกลางคืนตี 11มึงอย่ามาว่าไงจึงเบนตี 3มันเย็นดุงเจ้านู้อ๋อ ไอ้ปลาที่กูบนไปสวดมาติกาบังแต่กูนบนอนมาแล้วยังเหลือแต่ปลาหน้าพี่เป็นนอนกล่าวลาเปรต ปลาหน้าพี่ปลาน้ำตาเงินเลยอ๋อ พอไปถึงตัดสินใจเราเป้ามึงอย่ามาพอเป้าจบเสร็จกูนั่งกล่าวกูว่าใจมาแล้วก็จับตาคำ พอว่าลุงเราเมาลืมก็จะนอนรับกันอยู่น้ำเบนตรงนั้นเลยเพราะว่าลุงบ่ตัดยางไปตัดยาง ไปตัดยางกลางกำแพงวัดก็ว่าเด้มาเอาจอบไปเป้าจะเด้ อ๋อ แล้วใจเราตั้งลืมไหม ตกลงแล้วแต่ตัวมาเป้าแล้วลังเกิงกล้วยเขา ตั้งแต่ยังตั้งในป่ายางเลยแต่เป้าลังเกิงกล้วยอันแล้วว่าตอนตันใจตอนเก็บดอกพอไปใกล้กว้างเป็น แม่มเตี้ยซ้ำปันเรือ กูเกลียดจริง พองานหลังกูตัดสินใจลุด จอยกูเห็นนานปั๊บทุกงานเลยก็ลักแกงกันลักกันนี่ตายกูลักมั่ง พองานหลังมึงจะไม่กูมา ต้องคนไหนเกอเลย จอยต้องคนไหนเกอดำกูมาในอ่านวัดสายเนื้อกูจำไม่แล้วว่าโรงครัวอยู่ตรงนั้นเนี่ยกูจำไม่เกอว่าเจ็บ สวิตไฟอยู่ตรงไหนเกลือว่าอยู่ตรงนั้น กูว่าตอนเดียวมึงไปดับไฟแล้วตอนเดียวกูก้าวไปหลัก กูก้าวไปถึงไอ้เกลือก้าวไปถึงไอ้เกลือซับกระเท้าไปเกลือซับกระเท้ากูก้าวไปถึงกูช่วยซอบได้น้อยกูหลักกูจะไม่เนื้อหมูเนื้อวัวกีมินเกยเกลือดีปลีแป้งหวาน กูหลักใจซอบกลึงซอบกูแบกรอบเรือน พอไปถึงเบิดไปนั้นกูไม่เมียตึงกูว่ากินให้ตายโหงจ้ะ เมียเปิดแล้วเมียด่ากูแกตายด่ามึงบ่เบื่อ ว่าลักแต่ใจว่า เกยเกลือกี่มินดิปลีเนื้อหมูเนื้อวัวไม่หลักชั้นมากันเลยแตกเลือดกับไรเยอะจังว่า กูตัดสินใจกูลบไปไหมเดียด กูลบไปถึงกว่าไอ้เกยมานี่ก่อนมานี่ก่อนมึงมาดับไฟไอ้ที่แล้วปล่อยเกลือดับไฟปั๊บกูก้าวไปถึงช่วยขึ้นบ่าแบกปั๊บตั้งซอบเลย พอไปถึงเมียเปิดไฟตำใจศอกทันใส่หม้อ แล้วกว่าปั๊บเป็นลมรอยโตก็ซอบเกลืออ้าว แล้วท่านไม่รู้ใกล้เรือนเด้อ เด็กดูสอบท่านตั้งปิ้งเตาตรงนั้นไม่รู้ใกล้เรือนนะยังกับสอบเกลือตั้งเปรตกวดใจว่ากูแบกคันมาตั้งหลังเลย ลักกูเรื่องลักนี่ ว้านุกกันมึงชีวิตมึง เราจะหาทางออกจากป่านี้ได้ไม่เปลือกูโรเองทางอะ มาตามหลังกูไอ้โตโรเองจังหวะไอ้โตมันคน ผู้มีลำเนาอยู่แถวนี้ไอ้โตโรเองจังหวะ มันไปทางไหนโตกันไปทางนี้ทางคลองชลประทานนี่นะ ทางคลองชลประทานเราไปขึ้นเสียกหน้าโดดตรงนู้นเลยฮะ พอขึ้นเสียกหน้ารถเลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาปั๊บ ยังไปไหนมึงวะว่าไปดูไปตลอกคอ พอขึ้นเสียกหน้ารถถึงเราเลี้ยวขวาเราเลี้ยวขวาถึงเบิดไปถึงซ้ำปากทางซ้ำแยกเขา ปากทางซ้ำแยกเขาถึงเราตามก็ติดซ้ำแยกเขาตามร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นจะโยนสายมือร้านข้าวต้มตัวลุงเราตามก็ว่า ไปตอนหลอกก่อนอยู่ตรงไหน แล้วก็จะบอกแต่ที่ บอกว่าโยงน้อยบอกว่าพ้นมาแล้วว้า แล้วไปใช่พ้นเราแกล้งไปตามเฉยๆดอก บ้ากันมึงก็เดี๋ยว ถ้าจะเน้นเอาจากนี้ดีกว่าครับพี่นุ้ยพี่เท่ง วันนี้เราได้สมาชิกเพิ่มอีกคนดีแล้ว เราจะหาทางออกจากป่านี้ ถ้าวันนั้นผมไม่ล้ม เราเดินไปเรื่อยๆมึงจะกูจะมาตามหลังกูกูโรยตั้งแต่ตั้งนี้มา ตามหลังมันไป มาองค์ชายองค์หญิงมาตามหลังไป บ่ดันว่ามีเพื่อนเหมือนมีแก้ว โบราณว่ามีเพื่อนเหมือนแม่แก้วของสุดแล้วแต่บุญแปด วาสนา จะควายใจก็ประจำนำเพื่อนยา พอรีบมุ่งหน้าออกจากป่า แล้วนั่งเจ้าวานีตา พอนั่งเจ้าวานีตา พอเขานั่งยักกะดำแล้วกูลำกุลี กูอยู่ในถ้ำมาหลายปีแต่ไม่มีพี่มีผัว ยามหนาวกายขึ้นมาใจสั่นรัว อยากหาผัวมากอดนอนดีว่ากอดก้อนไม้ทั้ง เมื่อยามดึกตกดึกยามหนาวกาย อยากให้ใจมาชื่นชมกับพอได้สมหวัง ในวันนี้ลมพัดพา ในชีวิตของมารัง หนาวเสียจัง อยากหาใจไปกอดนอน ในบัดนี้นายนักเรือใหม่ก็แล้ว กูไม่แก่ว่าโควิด-19 แล้วละลูกกูกูเอ็นที่รู้ตรงตอน ถ้าโบโลก็ติดโควิดกันแน่นอน ต้องเดือดร้อนกันไปทั่วครัวเรือน ลมพัดผ่าหนาวกาย ลมพัดผ่าหนาวกายมารินริน มันต้องกินบาลามาหอมหัวมันหนาวนอกคมไหนให้ดันจวน มันเคยควร ดีนักหน้าต้องเป็นกลิ่นเจ้ามนุษย์ ก็ตัดสินใจออกจากถ้ำกำเพราะว่า รีบรันลุกบุกป่ามาสุดๆ จึงต้นแสแวต้นเกียน เวียนไม่หยุดไปเจอกับพวกมนุษย์ พอที่เดินทางมา โอ้ยยักษ์เดี๋ยวมาดิมา จะหนีไปไหนนั่งก่อนดิ ครับ นั่นที่ได้มาจากนี้ พอเข้ามาใกล้ไม่ความ เมื่อความสงสัย พอเข้ามาใกล้ไต่ตามกันด้วยความสงสัย อยากรู้ว่าเธอเป็นใครจากไหนนะ ทั้งห้าคนที่เดินทางมากลางป่า บอกเรามา ว่าจะไปกลางไหนกัน หวัดดีพ่อหนุ่ม หวัดดีครับ พ่อหนุ่มชื่ออะไร เราคือเจ้าฟ้าชายเวชยันต์ และผู้หญิงคนนี้คือนันทิดา เป็นน้องสาวเรา <laughs> ร้อยคน แม่มยักษ์ล้วน แตกเลือดใจเอาเปลือไปที่ ไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงอะ เจ้าชายเหรอ ครับผมเป็นเจ้าชายเอกนครทักษิณเป็นราชโอรสของ เด็ดพ่อรามนรินทร์และเด็ดแม่ปิ่นวดี โอ้เป็นเจ้าชาย คนหลังชื่ออะไรชื่อหนูนุ้ยครับ โอ้ชื่อนายหนูนุ้ยเหรอหน้าใครใครกู ว่าแล้วไม่ว่ากู ไม่ใช่เท่าแต่กูก็เดินก็เห็นว่ามึงใครหัว คนหลังชื่ออะไรชื่อเถงอ๋อเถงเหรอเถงเจ้ยไม่ใช่เถงเลอถ้าเถงเลอดัดป้ากู แล้วคนโน้นชื่ออะไรอ่ะนปชหรือไงอ่ะที่ภาคพวกหัวผ้าแดง ไม่ใช่นปชอะไรเลย ชื่ออะไรอ่ะชื่อโต นำกุลทั้งกินทั้งตาทั้งผ้าลบเลือด อะไรนำสกุลแบบนั้นเข้ามานี่ดิ ครับเรือ นี่มาทำไมอ่ะมางานศพเขา โอ้มางานศพแล้ว มันเลย มาทำอะไรงานศพออกกินข้าวเลย มากินข้าวงานศพครับ รู้จักใครบ้างผักรู้จัก ไม่ต้องรู้จักงานตอนยังงานศพเรากินได้เป็นแล้ว พองานศพกินแล้วมันจะก็เช็คบิน กินแล้วขึ้นไปเฉยๆแล้วไม่ทำบุญก็บ้างเหรอทำบุญรถไฟว่าไม่ใช่ก็ตอดทิ้นดิ ทำบุญได้ลาว จำไว้นะว่างานคนอื่นจะไปรู้จักเจ้าภาพงานอย่าไปออกมากูซื้อสุภาษิตกู สุภาษิตมึงว่าไง แกงเป็ดแกงงานกันมีเจ้าไม่บอกเล่าให้รู้นะทุเร่งไป กันพอไปถึงในงานเจ้าการเฉยอย่าละเลยรีบช่วยแม่ตัวใหญ่ กันเจ้างานหน้าอ่อนอย่าร้อนใจช่วยเอาคมน้อยใหญ่ไปโรงเตา พอก้าวไปถึงกวาดตะงานเจปิ้งตักแกงใส่สักเสียสิงในหนังปิ้งเสา พอกินเสร็จก็เบ็ดโตจากได้เตาตะเนื้อก้นกาปลาลบเรือนเฮ้ย ทำไมโมแต่เรือนมาได้กินกันนะ นี่เจอยักษ์เลยนี่ ใช่เราที่ชื่อว่านางยักษ์กาดำ โอ้นางยักษ์กาดำ อายุเท่าไรแล้ว 2,000 ปีหอก แล้ว กูเบื่อเนี่ยนั่งลุงแล้ว หอกกันที่ตายโหง ยักษ์อายุ 2,000 ปี ว่ากาดอ ตอนนี้ยังโลกยังพัวมั่งไหมก็ยังเป็นสาวบริสุทธิ์หมดจดเกือกจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย โอ้ได้สักกระโดดทุกตัวที่แล้ว ที่เบสกาเดยิตังปะกวันตังอภิพุทธยามี ไอ้นั้นมันสวดพระแล้วโอ้นั่นลาว โอ้แล้วยักษ์ไปไหนมาก็ต้องการมาหาผัวสวยยักษ์เลยมาหาผัว แสดงว่าผัวสูญจ้ะ เอามาอะกุยแรงไงตะกน ยังว่างอยู่ว่างนี้ ใครอะไอ้แมว ใครนะไอ้แมว แมวมิวสิกบันโซ เอามาละ เห็นว่ามันนี่เหลือกันไก่พึ่ง เอามาละกุยแรงไง มันเอาได้แต่ว่านะเบียร์มันเตกนุกทุกวัน ช่วงนี้จะจำนำตัวจับอยู่ โทรศัพท์มันเหรอจำนำมือถือจังว่าไม่เคยเอาอยู่นู้ มือถือรุ่นไหนไอ้รุ่นริวเตอร์เวอร์ รุ่นไหนนะยี่ห้อริวเตอร์เวอร์ ไอ้โกน ไอ้โคนเหรอไอ้โคนแต่เปลือกมัน แต่ปลาในมันอะไรก็ไอ้ด้วยแล้ว เหล็กออกเสียอยู่กดอีกสามสองตัวของมัน เว้นหนังกดอยู่ว่าวัน ส่งลาย นั่นเกวดเลย ลงทุกวันนะเมียตุ่มแล้ว เราโยแต่ทวดแล้ว นี่แต่ได้กับยักษ์นี่น่าร้อย โขกก้าวกันพลือไก่แมว ก็ไม่เอา ไอ้แมวนั้นไม่รู้ว่าติดโควิดหรือเปล่าสงสัยอยู่ เห็นบอกว่านี่เป็นชาวบ้านแถวนู้นแหละแถวว่าวัดโคกนะว่ามันกว่าติดโควิด แต่เมื่อก็ไม่ไปอยู่ แต่ตัวนั้นไม่ใช่โควิด-19แล้วแล้วโควิดเท่าไรโควิด20เฮ้ยว่าถ้าไม่เอาไก่แมวกันยังว่างคนเลยใครไอ้ก้าว เอา หัวหน้าก้าวเรา หัวหน้าเลย ก็จะเอามือเบสได้ไหมเด่นตรงเอาเลย มันไม่ใช่ว่าง่ายมันเป็นป่าโด่งอยู่นู้ โรงเรียนนู้ พอว่างสักวันเสาร์อาทิตย์ไปต่อแท้ มันไม่มีเวลาว่างให้ครอบครัวหรอก อีกอย่างหนึ่งมันได้แล้วกันไอ้ปั๊บไม่ได้ โอ้เป็นเช่นนั้น โอ้เป็นเช่นนั้นวันนี้ข้ามาหาผัว ได้ไม่มีปัญหาแต่อยากให้มาหาผัวเราหาไปหาผัวอยากทุกอย่างก็จบ พูดจากนี้นะหวังหน่อย <laughs> แล้วแกจะเอาใครเป็นผัวก้าโบเราเจ้คนเลยนะ นวลองค์หญิง องค์หญิงนั่นที่ท่านน้องไปไม่ได้เพราะประเภทเดียวกันถึงโบเราเป็นชายอยู่เจ้คน ต้องเป็นผัวอยากคนหนึ่ง ไอ้โต มึงอย่าเอาลักแดงมาปักในท้วนกูแล้วนะ พอกองตุ้นมาไอ้ กูมาใต้รูปทางกลองท้วนกูแล้วกูไม่เอามึงไม่เอาก็โยเฉยๆเสีย เฮ้ยไอ้เจ๋งเอามึงเอาเองเลยตัวกวนไม้นะวะ อยากการเอากู มึงเล่ตัวเดียวตอนนู้น เล่หน้าปากมันตอนนู้น เล่วันตอนนู้น เฮ้ย ใช่ปล่อยคนเลย แกออกไปก็จะพูดกับองค์ชายไม่มีปัญหา องค์ชายวันนี้เป็นผัวข้า แต่เรามันคนละชนชาติ ผมเป็นคนไทยผมนับถือศาสนาพุทธ ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ถึงแม้เราจะเป็นพวกยักษ์พวกอะไรยันนับถือพรหมตาดา เราก็เป็นผัวเมียกันได้ไม่มีปัญหากฎหมายก็ไม่ได้งาม แต่ เราถือลัทธิไม่เหมือนกันไม่จำเป็น เราบอกแล้วองค์ชายฉันจะ ให้ฉันมานับถือศาสนาพุทธก็ได้แต่ขอให้องค์ชายมาเป็นผัวฉัน ตายแน่นะพี่นุ้ย พี่เท่งทำไงดีอะตอนนี้ ทำไมดีอะพี่หนุ่ย หาทางออกให้หน่อยดิยักษ์ต้อง เอากันในเวลาปรึกษากันสัก5 นาที ถ้าไม่มีกิตาองค์ชายไม่ยอมเป็นผัวข้าวันนี้ ก็จะจับพวกเธอทั้ง5 คนมาเป็นอาหารของข้า <laughs> แต่ถึงอยากให้กินหมดวันนั้นเลยก็กินไม่หมดก็จะกักตุนเอาไว้กูโรงเรียนกระทรวงพาณิชย์นั้นกักตุนสินค้า แต่ติดตั้งนะ ยุคนี้กูนิดกับประยุทธ์ บ้า ที่โรงเรียนกระทรวงพาณิชย์กักตุนสินค้า ทำไม่มีปัญหาเลย อันก็ให้เวลาแค่5 นาทีปรึกษากันเจ๊ทำไมดีอะพี่หนุ่ยพี่เท่งพี่โถทำไมดีอะพี่ แต่ฉันไม่เป็นผัวของยักษ์ ฉันก็ต้องโดนจับยักษ์จับกินเป็นอาหารแต่ถ้าเราเป็นผัวกัน ฉันยอมตายดีกว่าเป็นเมียได้เมียกับ ยักษ์ ถ้าบรรณรงใจไม่มีปัญหา ไอ้นุ้ยช่วยได้ เพราะไอ้นุ้ยเนี่ยไอ้นุ้ยก็ บ้านก็มีตายาย พี่นุ้ยเหรอ ไอ้นุ้ยมึง เดี๋ยวกงเดี๋ยวได้มาช่วยที่กูเจ้าว่าบรรทุยังหน้าปลาอยู่ มันลำบากไอ้จริงก็อยู่ในป่าแบบนี้ การที่ว่าเชิญปลาเชิญไรมาเชิญ กองมาลงแบบนี้มันต้องตั้งเครื่องเส้นไหว้ไล่จริงดอก มีอะไรมั่งเครื่องเส้นไหว้ มีจอมเป็น บางหมดกันตรงโล ปะ เราจึงชุนขวด เราต้องทำไม่ใจจริงชุนไม่ได้ไม่ใจจริงชุนก็ได้แต่ว่าลงได้ไปนานได้เลย ไม่พื้นแล้วกูก็ไปเล่นกับเจ้าว่านายตอนจอมเป็นต้องรู้ไม่รู้ว่าน้อยที่ป่านี้ โอ้ยอื่นเต้นไม่ได้ปล่อยอื่นไม่ได้ จอมเป็นบางหมดต้องรู้ ใจน้ำพึ่งก็ได้ต้องรู้ พี่เซ็งไปหามาสิ ถ้าปนั้นเดี๋ยวกูไปเล่ก่อนนะ มันติดรถเจ้าปาบอยู่บังไม้วะกูเลย เธอจำเป็นได้รถมาบังไม้วะ ออกมาต้องโลกก่อนดิ เชิญกองสักเดียวดิ มา หาปลาป่าจักพื้นกันแล้วปลาก้าวมาคลุมหัวกอง เวลาก็กองนี่ต้องไม่ใจตรงหายแล้ว ได้มาแล้วปลาก้าวต้มเป็นต้องโลเข่งจุนกวดหนึ่งมา ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าก็ลองดู ไปก่อน